Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนที่คอยฉันส่งความรักนี้เธอเดินเรียกร้องข้างใน ไม่บอกไปแต่สลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
ทุกคนรู้ป่ะว่าตอนที่แบบว่า ประกาศเหมือนหนูรู้อยู่แล้วว่าหนูแบบจะได้ที่3คือมันมีลางสังหรณ์ที่3เพราะว่าหนูก็แบบว่าติดตามใช่ไหมว่าแฟนคลับหนูหรือว่าบ้านหนูลงไปเท่าไหร่หนูก็แบบแอบประมาณอยู่ช่วงนึงแล้วพอแบบว่า 80,000 ปุ๊บหนูแบบหนูแน่นอนแบบว่าเตรียมตัวแล้วคือแบบว่าเตรียมลุกแล้วแต่คือก่อนหน้านั้นคือแบบร้องไห้มาก่อนหน้านั้นแล้วตอนนั้นหนูแบบดีใจมากคือจริงๆหนูอะไม่ได้คาดหวังว่าอยากได้ที่หนึ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่หนูก็คือโดนโจมตีเยอะใช่ไหมคือคนก็แบบชอบคาดเดาว่าหนูจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างงี้หนูก็แบบไปส่องแท็กใช่ไหมเป็นแท็กแบบว่า GE5 อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็พูดถึงแบบเพลงหนูเยอะมากว่าแบบไม่อยากได้ไม่อยากให้หนูได้หรือว่าอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบไม่ชอบเพลงหนูอะไรอย่างงี้ใช่หนูก็นอยแบบก่อนวันจริงอะไรอย่างงี้แต่คือจริงๆหนูไม่ได้คาดหวังที่หนึ่งอยู่แล้วอะไรหนูก็แบบเขียนตั้งใจเขียนที่3อะไรอย่างงี้แล้วหนูก็เลยแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างงี้เพราะว่าดีใจด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบมาไกลมากๆอะไรอย่างงี้อย่างที่หนูบอกไปแต่หนูอาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าหนูแบบตื่นเต้นแล้วหนูก็แบบพอหนูร้องไห้ใช่ปะแล้วแบบว่าทุกอย่างในหัวมันก็แบบแบงไปหมดเลยอะแบบสิ่งที่หนูแบบเตรียมมามันก็จะแบบลดเหลือนิดนึงที่แบบว่าได้พูดอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆก็แอบแบบอยากเป็น center เดี่ยวสักครั้งแต่หนูก็รู้สึกว่าเวลามันแบบไม่พอแล้วอะแบบเวลาหนูก็แบบใกล้จะหมดลงแล้วเวลามันแบบมันไม่ใช่แบบ turn ของหนูแล้วทุกคน get ไหมคือหนูไม่ได้แบบว่าอยู่ในจุดที่แบบ peak มากๆเหมือนช่วงที่แบบซันเซอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่หนูได้ center คือตอนนั้นคือแบบว่าน่าจะเป็นช่วงที่ peak มากๆแล้วคือตอนนี้มันก็แบบแผ่วๆแล้วใช่ไหมแล้วก็แบบว่าต้องเป็นรุ่นต่อไปแล้วก็เลยคิดว่ามันเลยแบบว่าช่วงเวลาที่แบบว่าจะได้เป็น center เดี่ยวไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้คาดหวังละกันว่าตัวเองแบบจะได้เป็น center อีกหรือว่าไม่ได้แบบเขาเรียกปลงแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะใช่หนูก็เลยชิลๆแล้วไม่ได้แบบว่าตัวเองแบบว่าต้องเป็น center หรืออะไรอย่างงี้สำหรับหนูนะแค่หนูรู้สึกว่าถ้าแบบมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นหรือว่ามีคน support เพิ่มขึ้นหรือว่ามียอด engage ที่ดีแบบว่ามันก็สามารถแบบทำให้คนแบบว่าสนใจเราได้คือไม่จำเป็นต้องแบบเป็น center หรือว่าอะไรอย่างงี้เขาเรียกว่าอะไรแบบว่ามียอดที่ดีแบบ engage เยอะแบบว่าดังขึ้นคนรู้จักมากขึ้นหนูก็รู้สึกว่าแค่นี้มันก็แบบ complete แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะคือหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่ได้มาตัวคนเดียวใช่ไหมหนูแบบมีแฟนคลับหนูแบบคอย support แบบว่าให้แบบขึ้นมาขนาดนี้คือหนูรู้สึกว่าถ้าไม่มีแฟนคลับหนูหนูก็คงแบบไม่ได้ขึ้นมาแบบอยู่สูงขนาดนี้อะทุกคนคงไม่มีใครแบบว่ารู้จักหนูหรือว่าเห็นหนูคนแบบอาจจะแบบรู้จักหนูเพราะว่าหนูได้ผลด่วนอันดับดีอะไรเงี้ยคนก็แบบอาจจะตกใจใช่ไหมว่าเฮ้ยแบบเด็กคนนี้มันใครวะอะไรเงี้ย ใช่หนูก็รู้สึกว่าคนก็แบบรู้จักหนูเพิ่มขึ้น แล้วก็ยิ่งแบบว่าอยู่แถวหน้า จริงๆหนูอยากบอกทุกคนว่าจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องเป็น center ก็ได้ แต่ว่าพอหนูอยู่แถวหน้าใช่ไหมหนูก็รู้สึกว่าเป็น safe zone ของหนูมากกว่า ก็สามารถแบบเด่นได้เหมือนกัน แบบหนูก็สามารถทำให้ตรงนั้นมันแบบว่าออร่าได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ ใช่ เพราะว่าหนูได้เป็นแถวหน้าเพลง Do Love Me ใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่ามันเป็น safe zone ของหนูอะแบบอยู่แถวหน้าก็ดีใจอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้ก็ได้อยู่แถวหน้าอีก ก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วอะไรเงี้ย ใช่ทำ T-pop ด้วย อันนี้คือเป็นสิ่งที่หนูอยากทำที่สุดเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากรู้ว่าตัวเองจะไปต่อได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆหนูก็ชอบ ColorconWink มาก เมื่อวานนี้หนูนั่งฟัง ColorconWink แบบว่าชอบมาก คือมันเป็นเพลงที่แบบว่าค่อนข้างหวานใช่ไหม แล้วหนูก็เฮ้ยแบบนึกภาพตัวเองแบบว่าออกแนวสวยๆหวานๆอะไรเงี้ยแบบแบบอะไรใหม่ๆ เพราะว่า CGM มันไม่ค่อยมีเพลงอะไรแบบนี้ หนูก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้มาก ใช่ ต้องแบบไปศึกษามา นี่ มียศนะคะ เป็นครั้งแรกของหนูเลยที่หนูได้แบบรับอะไรแบบนี้ เพราะว่าหนูเพิ่งเคยเป็นคามิเซเว่นนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าแต่ก่อนหนูไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าตัวเองแบบอยากได้ตำแหน่งคามิเซเว่นนะทุกคน ไม่เคยคิดเลย ปีที่แล้วหนูก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบว่าจะแบบขึ้นมาเป็นคามิเซเว่นอะไรอย่างงี้นี่อันนี้ก็แบบเป็นครั้งแรกที่หนูแบบมียศใช่ไหม แล้วก็มีผ้าคลุม ใช่ หนูแบบตื่นเต้นมาก คือหนูแบบไม่คิดว่าตัวเองแบบจะได้ใส่ ก็เลยคิดว่าดีใจมากเพราะมันเป็นปีสุดท้ายของหนู แล้วหนูก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งมีเซเว่น CGM48 BNK48 แล้วก็ GE5 ทุกคนคือหนูอะตอนช่วงแผ่นดินไหวใช่ไหมคะจะเล่าให้ฟังคือหนูอะซ้อมอยู่หนูซ้อมแมงมุมพิษอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือมันก็สั่นเวทีมันก็สั่นแล้วตอนแรกหนูคิดว่าแบบเป็นโครงสร้างหรือเปล่าแบบโครงสร้างแบบเวทีมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นพวกหนูก็แบบหรือพวกหนูก็แบบคิดว่าเอ้ยหรือว่าตัวเองแบบนอนน้อยนอนไม่พอปวดหัวคิดว่าทุกคนน่าจะคิดว่าตัวเองแบบปวดหัวกันเยอะและทีเนี้ยคือพอแบบว่าเขาให้กระโดดลงมาจากเวทีแล้วหนูกำลังจะแบบกลับไปเอาโทรศัพท์ใช่ไหมเพราะมันอยู่บนเวทีเหมือนกันแต่มันวางที่เก้าอี้แต่คือเขาไม่ให้หนูไปเอาแล้วหนูก็ไม่มีโทรศัพท์ใช้เลยแล้วก็หนูก็กระโดดลงมาแล้วคือเหมือนพื้นข้างล่างมันก็สั่นอยู่เหมือนกันแล้วตอนนั้นคือวิ่งวิ่งแบบสุดชีวิตอะทุกคนแล้วก็ถือไมค์ไปด้วยแต่คืองงว่าหนูอะทำไมไม่ไปเอาโทรศัพท์เพราะหนูแบบว่าทุกคนรู้ปะว่าหนูแบบขาดโซเชียลแบบว่าไม่ได้เล่นโทรศัพท์แบบมา1วันเต็มๆอะทุกคนใช่หนูก็แบบลงมาจากชั้นบนสุดของยูเนียนใช่ไหมหนูก็ลงมาแล้วก็มารอข้างล่างคือตอนนั้นแบบสติแตกไม่มีอะไรเลยคือแบบ โทรศัพท์ก็ไม่มีอยู่ยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยใช่แล้วตอนนั้นหนูก็จำรหัสอะไรไม่ได้เลยแบบเข้าไลน์ก็จำรหัสไม่ได้เข้า IG ก็จำไม่ได้คือหนูงงมากว่าหนูแบบคิดว่าหนูแบบใส่รหัสนี้แน่ๆแต่คือมันเข้าไม่ได้หนูเข้าได้แต่แบบ IG นะนี่ Snap อะทุกคนแล้วหนูก็ยืม iPad Earth แล้วคือตอนนั้นคือใช้ iPad Earth แบบตลอดทั้งวันก็คือพี่เอิร์ธยืมเลยนะคือไม่มีอะไรเลยจริงๆคือเหงามากตอนนั้นก็ยังไม่ได้กินอะไรด้วยแล้วหนูก็จะเป็นลมแบบไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยแบบว่าไปหาอะไรกินกับเอิร์ธที่แบบใกล้ๆแล้วสุดท้ายไม่ได้กินเพราะว่า ฮูปก็แบบว่าเอารถมาก็เลยไปกับฮูปแล้วฮูปก็ไปส่งพี่เอิญส่งพีคสุดท้ายหนูกับเอิร์ธก็ได้กลับบ้านไปนอนบ้านฮูปเพราะว่าไม่อยากให้ฮูปแบบว่ากลับชลบุรีคนเดียวอะไรเงี้ยมันแบบไกลแล้วก็อันตรายใช่ไหมพวกหนูก็เลยไปนอนเป็นเพื่อนฮูปแล้วก็แบบนั่งรถไปกับฮูปนะคะสุดท้ายก็เลยได้ไปกินข้าวกับที่บ้านฮูปใช่แล้วที่หนูซื้อมากับเอิร์ธก็คือไม่ได้กินคือพวกหนูก็ถือมาคือแบบว่าสั่งกลับบ้านแล้วก็ตั้งใจว่าจะกินข้าวกันก็สุดท้ายก็ไม่ได้กินก็เลยกลับชลบุรีทั้งที่หนูไม่มีอะไรเลยแบบไม่มีเสื้อผ้าไม่มีแปรงสีฟันแม้กระทั่งกกนหนูยังไม่มีเลย หนูไม่มีอะไรเลยโทรศัพท์หนูก็ไม่มีอะทุกคนกระเป๋าหนูก็ไม่มีคือมีแค่ตัวเพราะว่ากระเป๋าก็อยู่ข้างในทุกคน get ไหมแล้วแบบว่าพี่เขาอะก็ขึ้นไปเอาให้แล้วก็ไปฝากไว้ที่หออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ได้กลับหอแล้วหนูก็มีแค่ตัวจริงๆกับหัวใจนะคะคือบ้านฮูแบบเลี้ยงสัตว์เยอะมากคือแบบเหมือนทัวร์แบบว่าเป็นแบบว่า night safari ใช่แล้วก็พ่อฮูปตลกมากทุกคนพ่อฮูปตลกมากพ่อแบบว่า proud to present มากๆแบบว่าพาแบบเยี่ยมชมบ้านนะคะก็แบบเหมือนมีปลาคาร์ฟมีนกมีแมวมีหมาใช่คือแบบว่าเยอะมากหนูก็เลยบอกฮูปว่าฮูปสนใจแบบเลี้ยงลิงไหมอะไรเงี้ยฮูปแบบสนใจอยู่แต่ว่าแบบคือทุกคนห้ามไว้ว่าฮูปอย่าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หนูอะไปกินข้าวกับบ้านฮูปใช่ไหมคะคือมีเมนูหนึ่งที่แบบว่าหนูแบบเพิ่งเคยได้กินจริงๆก็แบบว่าเพิ่งรู้มันกินแบบนี้ได้อย่างเงี้ยหนูก็ติดมากหนูก็เลยแบบเมื่อวานก็เลยสั่งมากินมันก็คือแบบว่าไข่กุ้งใช่ไหมแล้วก็เป็นสาหร่ายก็คือกินสาหร่ายกับไข่กุ้งแบบเลยอะทุกคนหนูชอบมากหนูก็ติดใจเมื่อวานหนูก็เลยสั่งมากินทุกคนแล้วหนูก็คุยกันไว้ว่าถ้าแบบหลังจบ GE ใช่ไหมถ้าพวกหนู3คนมีหนูโฮปเอิร์ธเนี่ยค่ะแบบอยากไปเที่ยวกันอยากไปเที่ยวทะเลหรือว่าอยากไปเที่ยวแบบผ่อนคลายกันอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องหาเวลาว่างก่อนใช่แบบปรับใจพี่เอิร์ธด้วยใช่เพราะว่าพี่เอิร์ธแบบเครียดมากๆแล้วก็คือก่อนหน้าที่จะประกาศพี่เอิร์ธก็แบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากไปแบบพักผ่อนกันใช่แต่ขอเวลาว่างที่แบบว่างตรงกัน3คนก่อน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.